ผู้ใช้บริการห้องสมุดกรมทรัพยากรธรณีไม่ว่าจะนั่งอยู่ที่นี่นะครับหรือว่าทางออนไลน์ หลังจากที่เราเรียนรู้เมื่อกี้นะครับเกี่ยวกับกระบวนการการเกิดฟอสซิลเกิดมายังไงฟอสซิลที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยมีกี่สายพันธุ์นะครับ มันมีตัวเลขตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่า หนึ่งหมื่น ปีที่ผ่านมา มันกำลังจะเข้ามาสู่ยุคที่มีความศิวิไลแต่ในความศิวิไลตัวนั้นมันมี มันทำให้เกิดรอยเลื่อนมันเคลื่อนตัว ซึ่งจะนำมาสู่ในเรื่องของที่ผมกำลังจะนำ เสนอเปิดหนังสือคลี่ให้ท่านกำลังจะได้อ่านกันในหลังจากนี้นะครับ รอยเลื่อนเคลื่อนตัวมันน่ากลัวจริงเหรอ แน่นอนหลายๆคนที่อยู่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะ อาจจะสงสัยว่า แล้วไงอ่ะมันเกี่ยวยังไงกับฉัน รอยเลื่อนในเชิงของ แผ่นดินไหวหรือพวกธรณีวิทยาแผ่นดินไหวนะครับเขาสามารถแบ่งพวกรอยเลื่อนนี้ออกเป็น สองประเภทใหญ่ๆ ก็คือรอยเลื่อนที่มีพลัง กับรอยเลื่อนที่ไม่มีพลัง นะครับสำหรับรอยเลื่อนที่มีพลังก็คืออะไรก็คือรอยเลื่อนที่มีประวัติการเลื่อนตัวขยับตัว เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตามนะครับจะหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยนะครับที่ผมได้เล่าไปเนี่ย เขามีการขยับตัวเขาก็ทำให้เกิดคลื่นแผ่นดินไหว เห็นไหมครับว่าทำไมรอยเลื่อนมีพลังมันถึง เป็นหายนะที่ทำให้ สิ่งมีชีวิตหรือสิ่งก่อสร้าง ได้รับผลกระทบหรือมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ กลับกัน ในเชิงของความหมายของรอยเลื่อนที่ไม่มีพลังหมายความว่ารอยเลื่อนมันตายแล้วครับมันไม่มีพลังมันไม่ขยับพอมันไม่ขยับก็ไม่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวถูกไหมครับ พอไม่เกิดแผ่นดินไหวไม่มีความหมายเลย โอเคโอเคไหมครับอันนี้คือ ที่มาที่ไปว่ารอยเลื่อนที่เราจะต้องให้ความสำคัญว่า มันเป็นรอยเลื่อนที่ เคลื่อนแล้วมันจะน่ากลัวก็คือรอยเลื่อนที่มีพลัง นะครับประเทศไทยเรามีอยู่ ประมาณ กี่รอยเลื่อนครับ สิบหก น่ารักมากเลยนะครับนี่น้องผมเองนะครับตามมานั่งฟังเลยสิบหกกลุ่มรอยเลื่อนนะครับ อยู่ในภาคเหนือ ภาคตะวันตกภาคใต้ของประเทศไทยเป็นหลักเลยนะครับครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบสาม จังหวัดในประเทศไทย แน่นอนนะครับว่าพื้นที่เหล่านี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว แต่ว่า ประเทศเราโชคดีอยู่นิดนึงนะครับว่าเราประเทศเราเนี่ยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เนี่ยอยู่ไกลจากบริเวณที่มันเป็นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่แหล่งกำเนิดขนาดแผ่นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่ผมพูดถึงตรงนี้ก็คือแนวรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก แถวบริเวณประเทศ อินโดนีเซียสุมาตรานะครับตรงนั้นเขาจะเป็นแนวรอยต่อของเรานี้อยู่ไกลมากเลยนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคเราอยู่ไกลจากแหล่งกำเนิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดใหญ่แต่เราอย่านิ่งนอนใจนะครับเราอยู่ใกล้กับ รอยแตกรอยแยกสิบหกกลุ่มรอยเลื่อนที่เราว่ามาเนี่ยฮะมันเหมือนเป็นแขนงจากทางโน้นนะครับไอ้โน้นอะ แถว subduction zone หรือแนวรอยต่อต่อของแผ่นเปลือกโลกอ่ะ มันก็อาจจะส่งผลกระทบทำให้รอยแตกที่อยู่ในประเทศเราซึ่งเป็นแขนงอะฮะ มีการขยับซึ่งก็เป็นเหตุเป็นผลนะครับว่า แผ่นดินไหวในบ้านเรามันมีขนาดน้อยกว่าเจ็ดนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่า มันเป็นรอยเลื่อนที่มีพลัง ในทางธรณีวิทยาเนี่ยเราสามารถที่จะ ศึกษาหาตำแหน่งของรอยเลื่อนมีพลังเนี่ยได้หลายรูปแบบเหมือนกันเช่นใช้ธรณีฟิสิกส์ ส่งคลื่นลงไปใต้ดิน สะท้อนออกมาได้ข้อมูลนะฮะชั้นดินอยู่ข้างล่างมีความไม่ต่อเนื่องมีรอยแตกมันก็ทำให้เห็นว่ามันมีรอยเลื่อน หรือจะใช้ จี พี เอส นะครับ ถ้าใครไปดูนิทรรศการนะครับเมื่อวานหรือวันนี้นะครับมันจะมีตัว จี พี เอส ตัวหนึ่งที่อยู่ข้างล่างที่ติดตั้งอยู่ตรงไอ้โถงตรงข้างๆกับ เครื่อง ทรี ดี สแกนนั้นนะครับ ตัวนั้นนะครับก็สามารถตรวจวัดได้ว่าแผ่นดินมันมีการเคลื่อนที่หมายความว่ารอยเลื่อนก็ทำให้ตัวนั้นนะครับมีการเลื่อนตัว ก็จะทำให้รู้ว่าตำแหน่งของรอยเลื่อนมันอยู่ตรงไหนหรือ จะใช้ข้อมูลทางด้านแผ่นดินไหวก็ได้แน่นอนครับก็ตามนิยามเขาบอกแล้วนี่ว่ารอยเลื่อนมีพลังมันขยับมันทำให้เกิดแผ่นดินไหวถูกไหมฮะถ้าเราจับได้ว่าศูนย์กลางแผ่นดินไหวมันอยู่ตรงไหนมันก็คือตำแหน่งของที่รอยเลื่อนมีพลังบ่อยครั้งที่เราเห็นข่าวจากทางภาคเหนือหรือภาคตะวันตกนะครับว่ามันมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นนั่นแหละครับผู้ร้ายก็คือแผ่นดินไหวอ่าโทษทีครับก็คือรอยเลื่อนมีพลัง ที่กรมทรัพยากรธรณีเราทำอะไรกันอยู่ เราขุดดูเลยครับ เราเห็นลักษณะธรณีสันฐานหรือลักษณะ หลักฐานที่ที่มันหลงเหลือจากการเลื่อนตัว ขุด ล่องดูนะครับว่า มันมีรอยแตกรอยแยกในชั้นดินตัวนั้นไหมนะครับเราเรียกว่าการขุดร่องสำรวจเพื่อศึกษารอยเลื่อนมีพลังนะครับเราจะใช้รถแบ็คโฮนี่แหละฮะคันใหญ่ๆเลยขุดเป็นหลุมนะครับกว้างประมาณสี่เมตรลึกประมาณสามเมตรห้าสิบยาวประมาณยี่สิบเมตรเนี่ยแหละครับหลังจากนั้นก็ถากหน้าดินให้เรียบที่สุด นะครับเพื่อดูว่าชั้นดินอ่ะ มันยาวต่อเนื่องกันไหมถ้าเกิดมันมีแผ่นดินไหวหรือมีรอยเลื่อนตัดผ่านมันจะทำให้เห็นว่าชั้นดินอ่ะมันขาดออกจากกันอารมณ์เหมือนเคยกินขนมชั้นไหมครับเคยกินขนมชั้นไหมครับน่าจะทันกันนะครับเราน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันขนมชั้นนี่เป็นสีเขียวสีขาวสีหรือสีชมพูก็ตามนะครับ ถ้ามันขาดออกจากกันนั่นแหละ หมายความว่ามันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้มัน แตกออกจากกันหรือขาดออกจากกันในในในกรณีนี้ก็คือรอยเลื่อนนะครับ ถ้าเราสามารถกำหนดอายุตัวนั้นได้ว่า มันมันเลื่อนตัวเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยปีสองร้อยปีสามร้อยปีเราก็พูดได้ว่าตรงนั้นแหละคือรอยเลื่อนมีพลังนะครับแล้ว ถ้ามันขยับทีนึงมันก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ามันมีแผ่นดินไหว แล้วบ้านเราโซนไหนล่ะ ที่มัน อันตราย แน่นอนครับมันมีรอยเลื่อนมีพลังอยู่ที่ไหนมันก็ต้องเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหวตรงนั้นแหละนะครับ เอาง่ายๆเลยปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดวันที่ห้าเดือนห้า พฤษภาคมนะครับเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายแผ่นดินไหวเที่ยวนั้นนะครับเกิดเหตุการณ์แผ่น ขนาดมีขนาด หกจุดสาม มีความเสียหายเกิดขึ้นมากเลยนะครับ มีวัดวามีโรงเรียนมี บ้านพังเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเที่ยวนั้น จะเห็นได้ว่า สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวมันก็คือรอยเลื่อนแม่ลาวถูกไหมครับ แล้วพื้นที่อื่นๆล่ะเชียงใหม่มีไหมมีนะครับเชียงใหม่นะครับบ่อยครั้งที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยที่กรมทรัพยากรธรณียังไม่ได้ศึกษาในรายละเอียดว่า มันมันอยู่ตรงไหนกันแน่แต่เราเห็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากเลยพอที่จะพูดได้ว่ามันมีรอยเลื่อนที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ ในแอ่งตะกอนใหม่แถวบริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะครับไล่ลงมาทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยก็จะมีรอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ทางภาคใต้ก็มีรอยเลื่อนระนองคลองมารุ่ยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เรา ค่อนข้างที่จะ ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งว่าบ้านเราอะนะครับ มีความปลอดภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวสูงนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าเราอยู่ไกลจากแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่บริเวณแนวรอยต่อขอบขอบเปลือกโลกรอยเลื่อนในพม่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ที่ที่พูดไปในวันนี้นะครับ ไม่อยากให้ทุกท่าน ตื่นกลัว ตื่นตระหนกว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวแล้วบ้านฉันจะพังไหม แต่อยากจะให้มีความตระหนัก ที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับภัยนี้อยู่กับเขาให้ได้ แล้วเราจะมีความสุข ขอบคุณมากครับ ไม่ทราบว่ามีคำถามไหมครับเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวรอยเลื่อนมีพลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เชิญได้เลยครับ
ตกลงบริเวณพื้นที่ภาคกลางมีรอยเลื่อนที่มีพลังหรือไม่คะ
ภาคกลาง เรามีหลักฐานว่ามันมีรอยเลื่อนที่อยู่ในชั้นหินข้างล่างนะครับยังไม่ได้มีหลักฐานว่ามันตัดขึ้นมาบนชั้นตะกอนในแอ่ง ในภาคกลางครับดังนั้นปลอดภัยครับ ถ้าเกิดว่า กลัวนะครับ ก็บอกผมได้นะครับถ้าจะขายที่ดินบอกผมได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปช่วยดูให้ว่าเดี๋ยวผมจะช่วยซื้อให้ว่าซื้อเก็บไว้ ปลอดภัยครับ มีคำถามอีกไหมครับ ครับถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับหรือมีคำถามอยากจะถามเพิ่มเติมก็ สามารถเข้ามาคุยกันได้หรือสอบถามเข้ามาได้นะครับในเว็บไซต์ของกรมทรัพยากรธรณีหรือกองธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมนะครับเรายินดี ตอบคำถามที่ท่านสงสัยนะครับให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ทราบหรือไม่ว่าพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหว ที่มีรอยเลื่อนมีพลังพาดผ่านในประเทศไทยมีกี่จังหวัด มาหาคำตอบได้ใน ห้องสมุดมนุษย์ Human Library รอยเลื่อนเคลื่อนตัวน่ากลัวหรือไม่ สำหรับคำถามนะครับ รอยเลื่อนมีพลังในประเทศไทย พาดผ่านกี่จังหวัด